จากเรื่องเด่นของเมืองอุบลเช้านี้เราไปเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ ประเด็นร้อนต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ บางทีเดี๋ยวนี้คือยุคนี้ครับลูกหลานเราเขาก็มีกล้องมือถือถ่ายรูปเก็บเสียง เราพูดอะไรไม่เหมาะสมทำอะไรไม่เหมาะสมเขาก็เก็บภาพและก็นำไปฟ้องสื่อออนไลน์ครับ เป็นอย่างนั้นทำให้เกิดกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องที่จะให้ชมต่อไปนี้ครับ อันดับแรกนี้ผมจะให้ชมก่อนครับ นะฮะให้ชมก่อน เป็นภาพนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ชมก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ เป็นภาพของครูนะฮะเป็นภาพของครูที่ จริงๆแล้วนี่ก็คือถามว่าครูมีเจตนาที่ดีต่อนักเรียนไหมก็มีเจตนาที่ดีแต่ว่าการลงโทษ กลับไม่เหมาะสมที่นี้ครับดูภาพนี้ครับ เป็นภาพนี้นะฮะ
แง่หยังอยู่ แง่หยังอยู่
ครับ เป็นภาพของครูซึ่ง ลงโทษนักเรียนครับ ลงโทษนักเรียน ก็คือใช้เท้าเตะนักเรียน เพราะว่านักเรียนนี่คือหนีเรียน แล้วก็พอถามแล้วก็คือพูดง่ายเพียงแค่เด็กหนีเรียนนี่ครูก็ยั่วอยู่แล้วนะครับพอถามว่าทำไมถึงหนีเรียนครับ เด็กตอบมาว่าขี้ขลาดนะฮะ ขี้ขลาดเฮี้ยนนะฮะ นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเหมือนกับเอาน้ำมันนี้ราดเข้าไปที่กองเพลิงแล้วครับครูกัวก็ยั่วครับก็เลยลงโทษแต่ว่าแทนที่จะว่ากล่าวตักเตือนนะฮะทีนี้บังเอิญว่าช่วงหลังนี้เขาก็ห้ามครูนี้ตีเด็กด้วยครับครูแกก็เชื่อกติกาคือไม่ตีเด็กแต่ว่าแกเตะแทนทีนี้ครับ <laughs> นะครับ แกก็เตะแทนลงโทษนักเรียนทีนี้เด็กก็เลยกลายเป็นว่ามีเอาเขาก็มีคนถ่ายคลิปทีนี้ครับพอถ่ายคลิปนำไปโพสต์นะครับ พอไปนำไปโพสต์ปุ๊บมันก็กลายเป็นข่าวขึ้นมาทีนี้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องมีการขอโทษผู้ปกครองด้วยทีนี้แต่ว่าเขาก็มีสาเหตุเขามีเหตุผลในการเตะนะครับนะฮะ โดยเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นภาค 3 ครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอซึ่งเป็นเหตุการณ์ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญครับ โดยระหว่างที่ครูทำการสอนอยู่นั้นได้ใช้เท้าซึ่งสวมใส่รองเท้าหัวแหลมครับเตะ บอกว่าเตะอย่างแรงนะครับไปที่นักเรียนที่นั่งอยู่ข้างหน้าครับ ซึ่งสามารถทำให้นักเรียนที่ถูกเตะอาจจะบาดเจ็บได้โอ้ยนะข่าวแล้วก็ <laughs> แล้วก็เข้าข้างนักเรียนอย่างเต็มที่ขึ้นมาเนาะ โดยทางเพจได้ระบุข้อความเพิ่มเติมบอกว่าอีกหนึ่งคลิปสั้นๆแต่สื่อความหมายจากภายในคลิปได้เป็นอย่างดีโรงเรียนอะไรหวาครับครูใช้เท้าแบบนี้ ยังได้ยังไงคะนะครับแล้วก็มีการทีนี้เวลาที่โพสต์เนี่ยเขาก็มีความรู้ทางกฎหมายนะครับ นั่นคือให้เป็นปริศนาธรรมครับว่าเป็นโรงเรียนรั้วแสดขาวในอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญทีนี้ถามว่าโรงเรียนที่มีรั้วแสดขาวนี่มันจะมีสักกี่โรงเรียนครับอยู่ที่อำเภอพนาครับ แต่ว่าเขาเอ่ยเป็นปริศนาธรรมเอาไว้เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงนะฮะ ซึ่งเป็นการหลีกเลี่ยง <laughs> ครับ <laughs> มีคุณพูนสุขเพจมาส่งข้อความมาครับบอกว่าฟังอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับภาพเสียงชัดเจนดีมากครับถ้าเผื่อเปลี่ยนสีม่านฉากหลังตามสีวันจะดีมาก <laughs> จะดีไม่น้อยโถนะครับผมอันนี้มันนี่ผ้าม่านครับผมมันไม่ใช่ฉากหลังของ CG นะครับอันนี้ผ้าม่านจริงๆครับอ้าวขอบคุณนะฮะขอบคุณครับผม ก็ปรากฏว่าหลังจากที่มีการแชร์คลิปดังกล่าวนี้ไปก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับฐานะของความเป็นครูควรจะใช้วิธีการลงโทษให้เหมาะสมครับและก็การกระทำดังกล่าวนี้อาจจะสร้างบาดแผลทางใจให้แก่นักเรียนในอนาคตได้ โดยโพสต์มียอดกดไลค์กว่า 1,500 ครั้งด้วยกันครับนะฮะ หลังจากที่มีคลิปออกมาทีนี้ครับก็แน่นอนนะครับก็เป็นข่าวใหญ่ก็จะสร้างความเสื่อมเสีย ให้แก่ทางด้าน โรงเรียนได้ผลสุดท้ายครูท่านนี้ครับ ก็เลยต้องโร่ขอโทษครอบครัวของเด็กครับที่เตะสั่งสอนอยากให้มีระเบียบเท่านั้นครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับทางด้านไทยรัฐก็รายงานต่อครับ ไทยรัฐบอกว่าจากกรณีนะฮะอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นภาค 3 ได้โพสต์คลิปคุณครูสาวโรงเรียนดังประจำอำเภอจังหวัดอำนาจเจริญนะครับใช้รองเท้าหัวแหลมเตะนักเรียนครับทำให้มีหลายคนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของครูคนดังกล่าวว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับแม่ก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าครูสาวคนดังกล่าวนี้ได้เดินทางมายังบ้านของเด็กนักเรียนทั้ง3คนที่บ้านหัวดอน และก็บ้านโคกกลางตำบลไม้กลอนอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับเพื่อไปขอโทษครอบครัวของเด็กนักเรียนทั้ง3คนที่อยู่ในคลิปครับ โดยครูคนดังกล่าวนี้เปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุนะครับเด็กทั้ง3คนไม่ยอมเข้าห้องเรียนครับ ตนเองจึงเดินไปตาม เมื่อเดินไปถึงใต้ถุนเด็กทั้ง3คนเห็นครูก็พากันวิ่งหนีครับ เมื่อครูกลับขึ้นมาที่ห้องพบว่าเด็ก3คนกลับมา นั่งที่ห้องเรียบร้อยแล้วจึงได้สอบถามว่าทำไมถึงไม่เข้าเรียนครับ เด็กคนแรก ไม่ตอบครับอยู่ซื่อๆเสยเตยเว้ย ส่วนคนที่2บอกว่าผมขี้ขลาดครับ <laughs> แกเป็นคนจริงใจ เวลาแกตอบแกก็หันซ้ายมาที่หันหน้ามาที่ด้านซ้ายครับ ให้รู้ว่าปากกับใจตรงกันครับนะฮะผมขี้คร้านครับท่าน <laughs> พอได้ยินคำว่าผมขี้คร้านครับ เหมือนเป็นการกระตุ้นต่อมโทสะขึ้นมาครับ จึงได้กระทำตามที่ปรากฏในคลิปก็คือรองเท้าหัวแหลมนี้เตะไปที่หน้าแข้งครับของเด็กครับ โดยยืนยันว่าตัวเองก็เตะไม่แรงนะครับ <laughs> แต่ผมก็เชื่อว่าเวลาโมโหมานี่ คนจะเตะเบาๆก็คงจะน้อยอ่ะเนาะ <laughs> เตะไม่แรงว่างั้นครับ เนื่องจากว่าสวมใส่รองเท้าส้นสูง ทีนี้พอมาแล้วก็พอชักเท้ากลับก็มากระทืบพื้น มันก็เลยเกิดเสียงดังครับ หลังจากเกิดเหตุก็ได้เรียกเด็กทั้ง3คนมาชี้แจงทำความเข้าใจ ซึ่งเด็กๆก็บอกว่า I understand ว่างั้นครับ ผมเข้าใจครับครูว่างั้นครับ เมื่อถามถึงสาเหตุที่ไปทำนั้นแบบนั้นเพราะอะไรครับ ครูก็บอกว่า because ว่างั้นครับ เพราะว่าทั้งหมดที่ทำไปเพราะว่าต้องการให้เด็กๆมีระเบียบวินัย เพราะเห็นว่าเด็กทั้ง3คนเพิ่งจะขึ้นม.1 แต่มีความพยายามที่จะหนีเรียนครับ ทีนี้พอมีข่าวเป็นอย่างนี้มาทางด้านคุณครูก็เลยไปหายายของเด็กในคลิปนะครับ โดยยายก็บอกว่าหลังจากที่ครูมาขอโทษแล้ว ตนก็อยากจะให้เรื่องมัน game over เหมือนกันครับ ให้มันจบไป ไม่อยากให้สืบสาวราวเรื่อง ไม่อยากให้ ฟื้นฝอยหาตะเข็บครับ เพราะเห็นว่าครูได้สำนึกผิดแล้ว และก็เช่นเดียวกันกับย่าของเด็กอีกคนหนึ่งก็บอกว่าให้อภัยครู เพราะครูเองก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้กับลูกศิษย์อีก ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์คนไหนก็ตามนะครับ ส่วนการลงโทษทางวินัยก็ให้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนต่อไปครับนะฮะนี่คุณครูก็ไปขอโทษคุณยายก็เข้าใจคุณย่าก็เข้าใจ ทีนี้ถ้าเผื่อผมเป็นผู้ปกครองนะ ถ้าผมเป็นผู้ปกครอง ผมก็จะเรียกลูกมาครับ แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษคุณครูเหมือนกัน เพราะว่าการหนีเรียนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วย และครูเขาเองก็เอาใจใส่ ตามไปเรียนครับ อันนี้เราต้องแยกเป็นคนละส่วนกันนะครับ ครูนี่คือสะท้อนว่าเป็นครูที่มีความใส่ใจต่อผู้เรียน เด็กหนีเรียนก็ยังอุตส่าห์เดินไปตามให้เข้ามาเรียนหนังสือ ซึ่งครูอย่างนี้ก็หายากด้วย ปกติแล้วครูเนี่ยเรื่องนี้เรียนเป็นหน้าที่ของนักเรียน เรื่องสอนเป็นหน้าที่ของครูต้องสอน คือต่างคนต่างทำหน้าที่ ถ้าเผื่อไม่ใฝ่ดีก็หนีเรียนไปนะฮะ ถ้าเผื่อใฝ่ดีก็เข้าห้องเรียน ถ้าเผื่อครูคิดอย่างนี้ครับ ครูก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ทำหน้าที่สอนไปก็ขานชื่อไปนะครับ คนนี้ขาดเรียนพอถึงเวลาไม่ครบ 80% ของการเรียนก็หมดสิทธิสอบ ก็ทำหน้าที่ไป แต่ว่าครูคนนี้ไม่ได้คิดโดยตรรกะเพียงแค่นี้ครับ ยังมีความใส่ใจเดินตามนักเรียนเข้ามาเรียนหนังสือด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ครูที่มีข้อดีอยู่แล้วนะครับ เป็นผู้ที่ใส่ใจต่อผู้เรียนครับ แต่ว่าพอถามเด็กนะฮะ ทีนี้ความที่ครูอาจจะยัง ยังอายุน้อยอยู่นะครับแล้วก็ต่อมน้ำโหอาจจะสะกิดได้ง่ายพอตอบบอกว่าผมขี้คร้านครับ ต่อมน้ำโหก็เลย แตกทีนี้ครับก็เลยเตะเข้าที่หน้าแข้งของนักเรียนอันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเราเป็นผู้ปกครองนะครับ ก็บอกเราก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ครูทำอาจจะการเตะนั้นคือไม่เหมาะสมแต่การที่ครูตามผู้เรียนไปเรียนหนังสือนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนี่ต้องขอบพระคุณคุณครูด้วยที่เอาใจใส่ต่อลูกหลาน แล้วก็อยากบอกให้ลูกหลานว่าต้องกราบขอโทษครูด้วยที่เราทำพูดจาไม่เหมาะสมให้ไม่ให้เกียรติครูพอเป็นอย่างนี้เด็กก็จะรู้ว่าตัวเองก็มีส่วนผิดอยู่เหมือนกันทีนี้ครับต่างคนก็ต่างให้อภัยซึ่งกันและกันเรื่องนี้ก็จบแบบ happy ending ครับแต่ว่าถ้าเผื่อเราไม่ทำอะไรเลยเด็กก็จะ บานภาษาบานให้เรายามที่ครับย่ามใจครับโอ้ยยังสี่ก็ต่อไปก็เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปประจานครูเดี๋ยวครูก็จะมาขอโทษอยู่บ่ได้เศร้าละว่างานนี้ต่อไปนี้ก็คือ นักเรียนนี่คือไม่กลัวครูครูเองก็กลายว่าเป็นกลัวนักเรียนทีนี้ครับ ลองคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ถามว่าผิดวินัยไหมก็ การเป็นการลงโทษที่อาจจะบอกว่าก็ถ้าเผื่อพูดง่ายๆเพียงแค่ผู้บริหารก็อาจจะเรียกไปว่ากล่าวตักเตือนก็จบแล้วครับไม่มีอะไรครับนะฮะแต่ว่านี่ก็เป็นกลายเป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่าบังเอิญว่าเป็นคลิปนะฮะซึ่งตรงนี้ต้องบอกผู้ปกครองด้วยและก็จริงๆแล้วผู้ปกครองก็ต้องย้ำกับผู้เรียนนะครับนักเรียนลูกหลานว่าเราเองก็มีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมก็ต้องกราบขอโทษคุณครูด้วยเช่นกันและก็ต้องขอบคุณคุณครูที่เอาใจใส่ต่อผู้เรียนเป็นอย่างดี ก็ลูกหลานก็มีส่วนผิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกถูกแยกผิดให้ได้ไม่งั้นแล้วสังคมก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งผู้ปกครองและทั้งฝั่งของครูด้วยนะครับนะฮะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของข่าวประเด็นร้อนในจังหวัดอุบลราชในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับจังหวัดอำนาจเจริญก็นำมาฝากกันในเช้าของวันนี้ครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่ มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับ ไปที่นี่ครับไปที่ทางด้าน อิซูซุตังปักภาคอีสานนะครับวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับนะฮะพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้านะครับและก็ตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้านะครับก็ 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะตัวแรงม้ากับแรงบิดมันมีความสำคัญยังไงคุณนพพรเห็นพูดทุกวันเลยนะครับ คือถ้าเผื่อตัวแรงม้าสูงมันจะทำให้รถมีพละกำลังมากอย่างเช่น 190 แรงม้าก็เหมือนกับว่าเรามี ม้าอยู่ในฝากระโปรงนี้ถึง190ตัวครับ แต่ว่าถ้าเผื่อ150แรงม้าก็คือมีม้าอยู่ในใต้ฝากระโปรง150ตัวครับพละกำลังก็ต่างกัน แต่ว่าตัวแรงบิดเหมือนกับความเขาเรียกว่าตัวเวลาที่เราออกตัว รถคันไหนที่มีแรงบิดสูงครับการออกตัวจะดีการปีนป่ายภูเขาต่างๆนี่จะทำได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นการที่มีแรงม้าสูงแรงบิดสูงมันก็ทำให้เราออกตัวได้ดีและก็วิ่งได้แรงครับ แต่ว่าแทนที่จะกินน้ำมันเขากลับประหยัดน้ำมันทีนี้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า Isuzu นี่คือเขามีการพัฒนาเครื่องยนต์มาอย่างต่อเนื่องครับ และก็ตอนนี้ออกแบบก็มาสวยงามด้วยนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดแล้วก็เกียร์ออโต้6สปีด บางคนก็สงสัยว่าระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานี่ควรจะเลือกเกียร์อะไรดีคุณนพรนะครับก็แล้วแต่ครับถ้าเผื่อคุณผู้หญิงนะผมก็แนะนำว่าให้เลือกเกียร์ออโต้ขับง่ายครับผมแต่ว่าคุณผู้ชายนี่ถ้าเผื่อเป็นขาลุยหรือว่าถ้าเผื่อเป็นรถที่ต้องใช้บรรทุกมากนะครับเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานี่จะดีกว่าแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นรถที่เป็นรถโดยสารนะครับคือไม่ค่อยได้บรรทุกอะไรมีแต่โดยสารอย่างเดียวเกียร์ออโต้ก็ดีกว่าครับวิ่งทางไกลบ่อยก็เกียร์ออโต้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเผื่อวิ่งภายในเมืองนี่เกียร์ ถ้าเผื่อวิ่งถ้าเผื่อบรรทุกนะฮะแล้วก็วิ่งทางไกลนี่ครับเกียร์ธรรมดานี่จะดีกว่าถ้าเผื่อวิ่งในเมืองนี่ควรจะเป็นเกียร์ออโต้ครับก็แล้วแต่ประเภทของรถพูดง่ายๆนะครับแต่เขาก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงคือรุ่น Highlander และก็รวมไปถึงในส่วนของทางด้านรถ SUV ก็คือ V-Cross ด้วยและก็รถอเนกประสงค์ก็คือตัว Mu X ที่ออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับภายนอกนี่เหมือนรถ SUV ส่วนภายในเหมือนรถเก๋งซีดานแต่นี่คือรถ7ที่นั่ง MPV ครับ Mu X ครับท่านไปเลือกซื้อได้ทั้ง4สาขาครับ ทีนี้พอซื้อแล้วนะครับถ้าเผื่อท่านอยากเสริมสมรรถนะทีนี้ครับเลือกเติม Easy ทีนี้ครับEasy Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ เลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท. หัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวารินร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ และก็ขณะเดียวกันถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวารินของแท้จากตราดต้องทีมงานคลีนเรดิโอนะครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพมีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนบางคนนี้ติดหนักเลยนะครับเรียกว่า เสียบคาดังเลยครับผมนะฮะแบบโรออนนี้เสียบคาดังเลยนะถ้าเผื่อท่านต้องการสั่งซื้อปริมาณมากก็ 0903701013